สวัสดีครับ นี่คือรายการ Inside Stock รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเก็ตประเด็นการลงทุน ตอนนี้เราจะมาเกาะกระแสราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลงมาครับ กับธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน อย่างบมจ. PTG Energy ที่ระบุว่ากำลังได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ รวมไปถึงอนาคตของ PTG ที่ประกาศเข้าซื้อบมจ.บางจากจากปตท.และก็การลงทุนครั้งใหญ่ คุณผู้ชมครับต้องยอมรับครับว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ในช่วงตกต่ำโดยราคาร่วงลงมาแตะในระดับที่ต่ำสุดในรอบ ห้า ปี หลังจาก supply ล้นตลาดสหรัฐใช้เทคโนโลยีผลิตน้ำมันจาก shale gas หรือว่าชั้นหินดินดาน ขณะที่กลุ่มโอเปกยังมีมติที่จะไม่ลดเพดานการผลิตน้ำมันดิบที่ขณะนี้มีกำลังการผลิตน้ำมันดิบโดยรวมอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ส่งผลให้การผลิตน้ำมันล้นความต้องการของตลาดอยู่ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน แม้ว่าโบรกเกอร์จะปรับประมาณการรายได้กลุ่มพลังงานลง แต่สำหรับผู้ค้าปลีกน้ำมันอย่างบมจ. PTG Energy โดยคุณพิทักษ์รัชกิจประการกลับมองว่าราคาน้ำมันที่ลดลงมานั้นจะเป็นผลดีกับบริษัท
ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนแรก หลายท่านก็ฟันธงว่าปีนี้ควรอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เหรียญ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ลงมาแตะอยู่ประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ ก็จริงๆน้ำมันที่มันลดลงเนี่ยก็อาจจะเกิดจาก ง่ายๆครับ เศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวหรือฟื้นตัวอย่างช้าๆ นะครับ แล้วก็ประกอบกับ อันที่สองก็คือทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยปกติเป็น Big Importer วันนี้ก็มีผลิตน้ำมันจาก shale oil ขึ้นมาได้ นะครับ ก็เลยทำให้ demand แม้จะไม่โต แต่ว่าตัวของสหรัฐเองปรากฏว่า supply เขาก็ผลิตเพิ่มขึ้นมา เขาก็จะพูดกันอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญ แล้วก็บอกปีหน้า สองห้าห้าแปด อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เหรียญ ตรงนี้ก็ถามว่าเป็นผลดีกับเราไหม เป็นผลดีครับ เพราะว่าการที่น้ำมัน น้ำมันดิบลงมาเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้น้ำมันสำเร็จรูปก็มีราคาที่ถูกลงด้วยนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุน ของเรานี่ถูกลง เนื่องจากเรามีฟีดรถเอง เรามีคลังน้ำมันเองเนี่ยทำให้การบริหารสินค้าคงคลังของเรานี่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เราอยู่ ประมาณแค่ หก วันเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมาก ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย และอย่างที่เรียนผมว่าการที่น้ำมันดิบถูกลงเนี่ยเป็นผลดีกับเรามากนะครับ เพราะว่าเม็ดเงินที่ใช้น้อยลงในการซื้อน้ำมัน กำไร กำไรขั้นต้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้าย ผู้บริโภคครับ ถ้าน้ำมันถูกลงไปเรื่อยๆเนี่ย การ ใช้น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
โดยสรุปแล้วราคาน้ำมันที่ลดลงจะช่วยทำให้เกิดปริมาณการใช้น้ำมันมากขึ้น ส่งผลให้ปั๊มน้ำมันได้ประโยชน์จากยอดขาย ขณะเดียวกัน PTG ได้มีการสำรองน้ำมันที่ไม่มากเพียง หก วันเท่านั้น จึงไม่ได้รับผลกระทบจากสต็อกราคาน้ำมันที่ปรับลดลง ตรงกันข้ามจะส่งผลประโยชน์ให้กับบริษัทที่ขณะนี้กำลังเร่งขยายสาขา สองร้อย กว่าสาขาต่อปีมาโดยตลอด ปัจจุบันบริษัทมีสถานีให้บริการทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบหก แห่ง และมีเป้าหมายของการขยายสถานีให้บริการครบ หนึ่งพัน แห่งในปีหน้า ซึ่งจะทำให้บริษัทก้าวขึ้นมาเป็นสถานีที่ให้บริการน้ำมันเป็นอันดับสองรองจากปตท.
เข้าใจว่าในทุกๆปีที่เราเพิ่มสาขานะครับปีละสองร้อยกว่าสาขาเนี่ยนะครับในทุกๆปีเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ในเรื่องของสาขาปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่จำนวนสาขาเราน่าจะขึ้นมาเป็นเบอร์สองรองจากปตท.แล้วครับ
แต่ความน่าสนใจที่มากขึ้นของ PTG นั่นก็คือการเข้าร่วมเสนอซื้อบมจ.บางจาก หลังจากปตท.ประกาศเจตนารมณ์ว่าจะขายหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งจะช่วยทำให้บริษัทได้ปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นทางลัด ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการขยายลายไปสู่การกลั่นน้ำมัน
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเราจะเป็นผู้ได้รับเลือกในการเข้าไปซื้อหุ้นหรือไม่เพียงแต่วันนี้เราเสนอเข้าไปเท่านั้นเอง ก็อย่างที่เรียนนะครับเวลาเราเข้าไป ซื้อหุ้นตรงนี้นะครับเราคาดเราคาดว่าเราคงจะมีทำก่อให้เกิดผลในเรื่องของซินเนอร์จีกันนะครับว่าก็ต้องเกิดผลดีเท่านั้นเอง
นอกจากธุรกิจน้ำมันแล้ว PTG ยังได้มีการขยายลายธุรกิจไปสู่ธุรกิจปาล์มคอมเพล็กซ์ มูลค่าโครงการ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทบนพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับพันธมิตรอีก สาม ราย ก็คือท่าช้างอุตสาหกรรมหรือว่า ที ซี จี โอ พี จี Tech และก็ อาร์ แอนด์ ดี เกษตรพัฒนา ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจผลิตน้ำมันปาล์มครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยที่ทันสมัยที่สุดโดย PTG ถือหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท พร้อมทั้งประเมินว่าจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนหรือว่า ไอ อาร์ อาร์ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีการประเมินว่าโครงการปาล์มคอมเพล็กซ์จะสามารถสร้างรายได้ราว เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี หลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
พันธมิตรรวมเราแล้วเนี่ยเป็นสี่กลุ่มบริษัทที่จะมาสร้างปาล์มคอมเพล็กซ์ขึ้นมานะครับทำไมถึงเรียกว่าปาล์มคอมเพล็กซ์นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับเราเป็นโครงการที่มีทั้งโรงสกัดนะครับโรงงานน้ำมันพืชเพื่อบริโภคและตัวโรงงาน บี ร้อย อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับเลยเป็นคอมเพล็กซ์แห่งแรกและทันสมัยในประเทศไทยชื่อบริษัทนี้เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นเข้าใจว่าเป็น พี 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 Green Complex แล้วเสร็จครบทุกโปรเจกต์นะครับตั้งแต่โรงสกัด บี ร้อย แล้วก็น้ำมันพืชบริโภคเนี่ยใช้เวลา สาม ปี แต่โรงสกัดเนี่ยจะแล้วเสร็จใน สิบแปด เดือนแรกนะครับส่วนอีกที่เหลืออีกปีครึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวน้ำมันพืชเพื่อบริโภคและ บี ร้อย ด้วยโรงสกัดเนี่ยนะครับวันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตันทลายต่อชั่วโมงหรือ หนึ่งพันแปดร้อย ตัน ทลายนะครับต่อวัน นะครับและส่วนนี่คือโรงสกัดสกัดแล้วเข้าไปอยู่ในโรง refine ที่กำลังการกลั่นนะครับอยู่ที่ หกร้อย ตัน โรง refine นี่กลั่นเสร็จออกมาไปไปทำตัวของโรงสกัดโรงกลั่นเนี่ยนะครับเพื่อน้ำมันเพื่อบริโภคเนี่ยจาก หกร้อย ตันไปที่โรงกลั่นน้ำมันเพื่อบริโภคอยู่ที่กำลังผลิตอยู่ที่ สองร้อย ตันและไปที่โรงงาน บี ร้อย อยู่ที่วันละ สี่แสนห้าหมื่น ลิตรต่อวัน บี ร้อย เนี่ย วันนี้รัฐเนี่ยนะครับ นโยบายเป็น บี เจ็ด นะครับเราคาดการณ์ว่าในปี สองห้าหกสอง เนี่ยนโยบายภาครัฐเนี่ยน่าจะเป็น บี สิบ ครับซึ่งทำให้ปริมาณการใช้ตัว บี ร้อย ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและอย่างที่เรียนนะครับว่าตัว พี ที ของเราเองเนี่ยวันนี้เรามีการขยายสาขากว่า สองร้อย สาขาในทุกๆปีนั่นคือทำให้ความจำเป็นและความต้องการใช้ บี ร้อย ก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ Zero Waste นะครับมีใช้ไฟฟ้าที่เกิดจากผมใช้ว่าเราผลิตเองนะครับทำให้ต้นทุน ในการผลิตตัว บี ร้อย เนี่ยจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้นทุนที่ต่ำเนี่ยก็จะส่งผลเป็นยังไงครับเราก็จะรับ ตัว บี ร้อย ที่มีต้นทุนที่ถูกกว่ามันก็จะทำให้ตัวกำไรของเราก็ดีขึ้น
บริษัทท่าฉางอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นกลุ่มบริษัทที่มีบริษัทในเครือหลายบริษัทเราทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันเองหรือยางพาราเองอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันที่เรามารวมกลุ่มกันเนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็น PTG เอง โอ พี จี Tech เองหรือ อาร์ แอนด์ ดี เอง ซึ่งตั้งแต่ความเชี่ยวชาญตั้งแต่ต้นน้ำ พันธุ์ปาล์มสวนปาล์มน้ำมันโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบ โรงกลั่นน้ำมันบริโภคหรือโรงงานไบโอดีเซลเอง ผมเชื่อว่าการที่รวมเป็นกลุ่มเดียวกันมันสามารถทำให้เรามีการจัดการบริหารจัดการได้สมบูรณ์แบบที่สุดมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ประกอบกับเรามีการใช้ประสิทธิภาพในของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ในมูลค่าที่สูงขึ้นตัวเราเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำโครงการนี้อย่างแน่นอนครับเพราะเราอยากที่เห็นในสัดส่วนการลงทุนนะครับเราถือหุ้นใหญ่ซึ่งเราต้องทุ่มเทเต็มที่อยู่แล้วสำหรับการผลักดันให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเพราะเราเชื่อและคาดหวังว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่เราสามารถต่อยอดในการขยายกำลังผลิตไปในอนาคตได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว
บริษัทวิจิเทคเนี่ยนะครับของเราเนี่ยธุรกิจหลักของเราก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการกลั่นน้ำมันปาล์มนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อไป support ในกลุ่มของบริโภค ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชที่เราเห็นในทั่วไปตามห้างนะครับ แล้วก็เป็นเราก็ส่งในพวกอุตสาหกรรมนะครับที่เขาไปทำอุตสาหกรรมต่อเนื่องเป็นอุตสาหกรรมอาหารนี่ที่เห็น แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ส่งไปทาง ในกลุ่มของไบโอดีเซลบริษัทเองเนี่ยนะครับก็คือเชี่ยวชาญในเรื่องของการกลั่นน้ำมันแล้วก็เรื่องของการจัดหาวัตถุดิบ นะครับในโดยเฉพาะในวัตถุดิบในด้านของน้ำมันปาล์มดิบ นะครับก็คือบริษัทจะมีเชี่ยวชาญแล้วก็มีความสามารถในด้านนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเทคโนโลยีการกลั่นเนี่ยนะครับบริษัทมีวิศวกร นะครับที่สามารถที่จะ ทำงานได้ อย่างดีเลยนะครับในอุตสาหกรรมนี้เราเรียกได้ว่าเนี่ยเราเรามีความรู้และความเข้าใจอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาต่อยอดไปในอนาคตด้วยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดแข็งของบริษัทครับบริษัทก็มีความพร้อมนะครับมากๆทั้งในด้านของบุคลากรเองนะครับทั้งในด้านของทีมงานที่จะ support นะครับตรงนี้ให้ให้ให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จไปให้ได้
อาร์ แอนด์ ดี เกษตรพัฒนานะคะ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ เป็นผู้จัดหาสายพันธุ์ปาล์มน้ำมัน แล้วก็นำมาผลิตเพาะเป็นต้นกล้าปาล์มน้ำมันจำหน่ายให้แก่เกษตรกร เราเนี่ยอยู่ในธุรกิจนี้มาเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็เราได้กระจายสายพันธุ์ปาล์มน้ำมัน ซึ่งให้ผลผลิตสูงและให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงให้กับเกษตรกร มากกว่าพื้นที่ สองแสน ไร่แล้วนะคะ ในส่วนของเราเนี่ยจะมีการแนะนำสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงแก่เกษตรกร และจะช่วยสนับสนุนในโครงการนี้ในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ ทางด้าน สายพันธุ์ปาล์มใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการจัดการสวนปาล์มอย่างไรให้มีประสิทธิภาพให้ผลผลิตสูงนะคะ ให้กับ กลุ่มเครือข่ายที่จะเป็นลูกค้าเป็นเกษตรกรค่ะ สำหรับโครงการนี้ค่ะ เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม นะคะ ก็คือว่าเป็นเรื่องของ Customer Relation Management ซึ่งเดิมเนี่ยเราก็มีฐานโครงลูกค้าในเครือข่ายของเราอยู่แล้วนะคะ อันนั้นส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองก็คือว่าลูกค้าที่เข้ามานะคะ ขายทลายปาล์มสดให้กับทางทางโครงการ Triple P เนี่ยเราก็จะเข้าไปแนะนำส่งเสริมให้เขาสามารถมีผลผลิตผลผลิตที่ดีขึ้น
ไม่เพียงเท่านั้น บริษัทแห่งนี้ยังเตรียมที่จะจดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ภายใน สาม ปีหลังจากตั้งโรงงาน ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัท พี ที จี ทางอ้อมด้วย
ส่วนของเราจะเข้าตลาดหรือไม่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ในภายในอีกสัก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยครับก็ ถ้าเราต้องยังขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น double เนี่ยยังไงก็ต้องมีเม็ดเงินที่เข้ามาในการขยายครับ
กลุ่มของเราเองเนี่ยก็มีกลุ่มพันธมิตรที่เรามีกระแสเงินสดในการลงทุนระดับหนึ่ง ส่วนที่เหลือเราขั้นต้นเราก็จะกู้กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆ หลังจากนั้นเมื่อโปรเจกต์ก้าวไปข้างหน้า เรามีการขยายศักยภาพให้มากกว่านี้อีกเป็นเท่าๆตัวเนี่ยเราก็อาจจะคิดถึงเรื่องการเข้าตลาดหลักทรัพย์ในการระดมทุนของคุณผู้ร่วมทุนรายอื่นมาร่วม
สำหรับผลประกอบการของ พี ที จี Energy นั้น คุณพิทักษ์รัชกิจประการได้มีการคาดการณ์ผลประกอบการในปีนี้จะอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่น ล้านบาท และมั่นใจว่ารายได้อีก สาม ปีข้างหน้าของ พี ที จี จะโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลประกอบการในการดำเนินงานในไตรมาส สาม ที่ผ่านมานั้น บริษัทมีรายได้จากการขายและให้บริการ หนึ่งห มื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท หรือ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรสุทธิในไตรมาส สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบเก้า ล้านบาท หรือ สามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
เราก็ยังคงยืนอยู่นะครับว่าทุกๆปีเราอยากจะให้มีรายได้หรือยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นทุกปีปีละไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างน้อยๆปีนี้ปีที่แล้วเราขายอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับปีนี้ก็คงจะอยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วก็ทบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีก็ปีละหมื่นกว่าล้านบาทที่เพิ่มขึ้นครับผม
ในส่วนของหุ้นของ PTG Energy นั้นคุณพิทักษ์มั่นใจว่าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีน่าสนใจ จะเห็นได้ครับว่ากองทุนต่างๆได้เข้ามาถือหุ้นของ PTG หลายกองทุน
ก็อย่างน้อยก็เป็นที่พิสูจน์ได้นะครับว่าหุ้นเราวันนี้ก็เป็นที่ จับตามองของนักลงทุนทั้งทั้งในและต่างประเทศแล้วก็เป็นการบ่งบอกว่า เราเองเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นที่น่าสนใจเป็นองค์กรเป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพตรงนี้ครับ
แม้ความน่าสนใจของหุ้นพลังงานได้ลดลงจากราคาน้ำมัน แต่สำหรับ PTG แล้วยังคงเดินตามแผนความยิ่งใหญ่อย่างก้าวกระโดด พร้อมกับสตอรี่ที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย จับตาให้ดี Inside Stock ลากันไปก่อน สวัสดีครับ